อกเขา อกเรา หลังจากข้าพเจ้าเขียนเรื่อง บนถนนยังมีคนดี หลังจากนั้นได้มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ได้แสดงถึงความเมตตาปราณียังมีอยู่ในพวกเราชาวพุทธเมืองไทยอีกมากที่ยังเห็นอกเห็นใจเห็นทุกข์ของคนอื่น แม้จะเป็นเวลาที่มีมารศาสนาคอยปลุกปั่นให้สร้างกรรมชั่ว ก่อกวนความสงบทั่วไปในยุคนี้ คอยทำลายสิ่งที่ดีงามแต่คนส่วนมากก็รู้ว่าเป็นยาหอมที่เป็นพิษเคลือบน้ำตาล ผู้ที่จิตใจสูงมีความกรุณาปราณียังมีอีกมาก เห็นจะไม่จำเป็นจะต้องบรรยายกล่าวมากกว่านี้ เพราะทุกท่านส่วนมากก็ทราบกันดีอยู่แล้ว กฎแห่งกรรมยังอยู่คู่โลกต่อไป คนที่มีหัวคิดมีสติปัญญา ย่อมจะมองเห็นคนปลุกปั่นเป็นความชั่วร้ายที่สุด คนส่วนมากเวลานี้ก็มักจะรู้ว่าสิ่งใดชั่วหรือดีแล้ว การปลุกปั่นก็ไม่เกิดผล พวกพยามารกำลังหาทางเปลี่ยนเป็นแบบอื่นอีกต่อไป หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเราปฏิบัติที่ใจ มีความเมตตากรุณาเป็นต้น แต่ลัทธิวัตถุนิยมนั้น มีแต่ใช้กำลังรุนแรง การใช้กำลังบุกฆ่าฟัน ยุยงให้ฆ่ากันเองขาดความเมตตาปราณี มีจิตเหี้ยมโหดผิดธรรมชาติย่อมจะต้องสลายตัวไปเอง วันหนึ่งข้าพเจ้าได้โดยสารรถแท็กซี่ เมื่อไประหว่างทางเราได้สนทนากันถึงชีวิตในยุคปัจจุบัน มีปัญญายุ่งยากไม่มีที่สิ้นสุด คนขับแท็กซี่ได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าเมื่อไม่นานมานี้แหละครับ ผมได้ไปชนเอารถบ้านคันหนึ่ง ผมใจหายไปหมดเพราะผมผิด เมื่อคืนก่อนกลับบ้านดึก นอนน้อยเผลอไปชนรถทางขวามือกันชนหน้ารถของผมไปชนบังโคลนท้ายแถบหลังยับครูดไปทั้งแถบ เจ้าของรถหยุดรถแล้วลงมายืนเท้าเอวมองดูบังโคลนที่ยับ แล้วมองดูหน้าผม ถามโดยท่าทางปกติ ทำให้ความหวาดกลัวของผมคลายลงไปบ้าง เราจะว่าอย่างไร ขับรถผิดทางและชนหลังทำให้ความเสียหายอย่างนี้ ผมรู้ตัวว่าผิดจึงเดินตรงเข้าไปก้มลงตรงหน้าและพูดเสียงสั่นๆเพราะรู้ว่าจะต้องชดใช้ค่าเสียหายไม่น้อย ว่าผมผิดครับผมยอมรับ แล้วผมก็หยิบใบขับขี่ให้ท่านทันที ท่านเจ้าของรถบ้านคันนั้นพยักหน้ารับใบขับขี่ผมไปถือไว้แล้วพูดว่า ตกลงคุณจะยอมซ่อมรถใช้ค่าเสียหายให้ผมใช่ไหม ผมตอบออกไปเหมือนเสียงจะร้องไห้ว่าครับ ชายผู้นั้นรู้สึกอารมณ์ดี มองดูหน้าผมอย่างเห็นใจแล้วบอกว่า อย่างนั้นเราไปอู่ซ่อมรถด้วยกัน ให้เขาตีราคาแล้วก็ซ่อมเลย คุณจ่ายเงินก็แล้วกัน เรื่องจะได้เสร็จเรียบร้อยง่ายๆอย่างนี้ ดีไม่ยุ่งยากไปโรงพักให้ลำบาก ผมไม่สบายใจเพราะค่าซ่อมไม่น้อยจึงถามว่าท่านจะนำรถไปซ่อมอู่ไหนครับผมอยากทราบก่อน เมื่อผมถามเช่นนั้นท่านผู้นั้นก็หันมาบอกผมว่า ท่านจะเอารถไปซ่อมที่อู่มีฝรั่งจัดการ ผมตกใจเพราะคิดว่าค่าซ่อมอู่นี้แพงผิดกว่าราคาอู่ธรรมดา ผมไม่มีเงินจ่ายแน่ จึงพูดว่า ท่านครับ ผมอยากจะขอให้ท่านกรุณาผมเถอะครับ ขอให้ผมนำไปซ่อมที่อู่ซึ่งผมรู้จักเถอะครับ ท่านเจ้าของรถหันมามองดูผมและถามผมด้วยเสียงขุ่นๆว่า ทำไมเพราะเหตุใด ถ้าจะเอารถของฉันไปซ่อมที่อู่ถูกๆใช่ไหม ผมสะดุ้งรีบตอบว่า เปล่าครับ รถคันนี้เสียหายเป็นพันๆผมไม่มีเงินสด แล้วก็หาไม่ทันจ่ายครับ ฉะนั้นผมอยากจะไปซ่อมอู่ที่ผมรู้จักดีกว่า ผมเป็นคนไม่เหลวไหลถึงแม้ผมจะยากจน เมื่อซ่อมรถท่านเสร็จผมจะค่อยๆผ่อนส่งเป็นรายเดือนจนกว่าจะหมด ท่านผู้นั้นมองหน้าผมแล้วรู้สึกเกิดความสมเพชขึ้นทางดวงตา แล้วถามผมว่า นี่คุณมีลูกอยู่ในความเลี้ยงดูกี่คนแล้วบ้านอยู่ที่ไหน คุณจะพาผมไปรู้จักบ้านคุณก่อนจะไปอู่ซ่อมรถได้ไหม ผมได้ยินเช่นนั้นก็รีบบอกว่าได้ครับผมจะพาท่านไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ หลังจากนั้นผมก็ขับรถนำหน้าไปตามทางที่ตรงไปบ้านผม เวลานั้นผมบอกความรู้สึกอย่างจริงใจของผมให้ทราบว่า ผมหาความสุขสบายไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะต้องชดใช้ค่าเสียหายสักเท่าไหร่ ผมจะต้องหาเงินใช้หนี้เมื่อไหร่จะจบสิ้น ผมมีความทุกข์ใจอย่างหนัก สำหรับรถผมนั้นเสียหายไม่มาก แต่ผมต้องใช้หนี้ทำรถให้เขานั้น มันหนักใจผมมาก เมื่อผมไปถึงบ้านจอดรถ บ้านผมก็เหมือนอยู่ในหมู่บ้านสลัม และบังเอิญวันนั้นเป็นวันพระ พวกลูกๆวิ่งเล่นกันเกลียวกราวอยู่แถวข้างบน แม่บ้านผมกำลังหัดผักเพื่อทำกับข้าวให้ลูกกินกลางวัน เมื่อเห็นผมพาคนมาบ้านก็สงสัย พวกลูกๆวิ่งมาหาผมด้วยความดีใจที่เห็นผมกลับบ้าน ทั้งหญิงชายวิ่งมาร้องถามว่า พ่อซื้อขนมมาให้หนูหรือเปล่า ผมตอบพวกลูกๆไป เสียงมันเกือบจะร้องไห้น้ำตาตกในว่า วันนี้พ่อไม่ได้ซื้ออะไรเลยลูก ท่านเจ้าของรถเก๋งคันงามนั้นมองดูลูกๆของผมท่าทางใจดีหยิบเงินในกระเป๋าแจกให้ลูกผมคนละ10 บาทบอกเด็กๆลูกผมว่า พ่อหนูไม่มีเวลาว่างจะซื้อขนมหนูเอาเงินที่ฉันไปซื้อขนมกินก็แล้วกันนะ ผมแทบไม่เชื่อสายตาว่าเจ้าของรถที่ถูกผมชนเสียหายนั้นยังมีจิตใจให้เงินเด็กๆกินขนมอีก แม่บ้านผมลุกออกจากครัว ยกมือขึ้นไหว้ท่านเจ้าของรถผู้นั้นขอบใจแทนลูกๆและแกก็สงสัยเหมือนกันแต่ไม่ได้ถามอะไร ผมนึกในใจว่าหากผมจะต้องเสียค่าซ่อมรถเพียงครึ่งเดียวผมก็พอใจแล้ว ผมกำลังนึกอะไรเพลิน คิดว่าจะเชื้อเชิญให้ท่านผู้นั้นเข้าไปนั่งในบ้าน เมื่อมองดูหน้าท่านแล้วก็เห็นพยักหน้าให้ผมกลับออกจากบ้าน แล้วท่านก็ออกเดินนำหน้า ผมก็จำเป็นต้องเดินตามท่านมาถึงรถที่เราจอดอยู่ ผมบอกกับท่านว่า ท่านไปที่อู่ซ่อมรถกับผม ผมจะนำรถของท่านไปซ่อมอู่นี้มีช่างมือดีไม่แพ้อู่ที่มีชื่อ ผมเดินตามท่านเจ้าของรถไปด้วยใจคอไม่ดีเพราะไม่รู้ว่าอู่เขาจะคิดราคาเท่าไหร่ ก็คงบวกดอกเบี้ยเงินผ่อนเข้าไปด้วย แต่เมื่อเดินออกมาถึงที่จอดรถท่านเจ้าของรถหันมาตบบ่าผมอย่างเห็นใจแล้วพูดว่า ผมเห็นจะไม่สามารถทนเห็นความลำบากใจลำบากกายของคุณ ที่จะต้องหาเงินชดใช้ในการที่รถผมถูกชนครั้งนี้ได้ ตกลงผมจะไปที่อู่ที่จะนำรถไปซ่อมเพื่อคุณจะไม่ต้องผ่อนส่งเป็นภาระหนักต่อไป ผมได้ฟังแล้วยังงง เพราะไม่เคยคิดฝันจะได้ยินถ้อยคำอย่างนี้จากท่านเจ้าของรถ ผมจึงถามว่าที่ท่านพูดนั้นหมายความว่าอย่างไรครับ ผมยังไม่เข้าใจเลย เสียงท่านเจ้าของรถพูดขึ้นอย่างสบายใจว่า หมายความว่าผมไม่เอาค่าเสียหายจากคุณเพราะเมื่อผมไปเห็นบ้านเห็นลูกของคุณทั้ง5 คน แม้คุณจะไม่มีหนี้ภาระมันก็หนักอยู่แล้ว ผมจึงเรียกร้องค่าเสียหายคุณไม่ลงตกลงผมก็จะซ่อมเองแต่ขอเตือนว่าคุณอย่าหลับในอีกต่อไป ระวังตัวให้ดีนึกถึงเมียถึงลูกให้มาก พอผมได้ยินความประสงค์ของท่านเจ้าของรถแล้ว ผมเกิดรู้สึกตื้นตันใจ แม้จะกล่าวขอบคุณผมก็ไม่มีเสียงออกจากลำคอ ท่านผู้นั้น ได้หยิบยื่นใบขับขี่คืนให้ผมรับไว้ และท่านก็ขึ้นรถขับออกไป ผมงง อยากจะก้มลงกราบเท้าท่านไม่ทัน เพราะผมมัวงงจังงังในคำพูดของท่าน กว่าจะรู้สึกท่านก็ขับรถออกไปไกลแล้ว ผมพูดแล้วไม่อายหรอกครับ ผมขึ้นนั่งรถไปนั้นผมตื้นตันใจ ผมร้องไห้น้ำตาไหลสะอึกสะอื้นออกมา ผมเองก็ไม่รู้ว่าร้องไห้ออกมาทำไม ผมควรจะดีใจที่ท่านเจ้าของรถไม่เอาใช้ แต่ ผมกลับร้องไห้ หรือจะเป็นเพราะผมไม่เคยพบคนที่มีจิตใจสูง เห็นใจผู้ยากจนกว่าเกิดความเวทนาสงสารผมใช่ไหมครับ ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังก็บอกว่า คงจะใช่เพราะเหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ความรู้สึกเรารับไม่ทัน เราดีใจจนร้องไห้ เพราะไม่ทันรู้ตัว แต่ข้าพเจ้าก็อดนึกไม่ได้ว่า คนดีมีศีลธรรมและมนุษยธรรมยังมีอีกมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วข้าพเจ้าจึงได้นำมาเขียน หากจะซ้ำๆกัน ข้าพเจ้าไม่รู้ไม่ได้ยินได้ฟังจากผู้ประสบเหตุการณ์เอง ข้าพเจ้าจึงไม่ได้เขียนขึ้น ก็ยังมีอีกมาก ข้าพเจ้าขอให้ท่านพิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้น เราได้ยินแต่ข่าวเศร้าใจเป็นส่วนมาก จึงอยากให้ท่านได้ข่าวดีๆ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกปีติชื่นชมในการปฏิบัติของท่านผู้นั้นอย่างไม่รู้ลืม เมื่อไปเยี่ยมคนไข้ วันหนึ่งเมื่อกลางปีพุทธศักราช 2518 ข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์บอกว่ามีคนป่วยอยากจะพบข้าพเจ้าด่วน เวลานี้ได้นอนป่วยรักษาตัวอยู่ที่ตึก และห้อง ที่โรงพยาบาลสิริราช มีความต้องการที่จะพบข้าพเจ้าอย่างกระวนกระวายใจ และบอกด้วยว่าคนป่วยอยู่ตึกชั้น3บอกหมายเลขห้องผู้ป่วยให้เสร็จ เมื่อข้าพเจ้ามาคิดดูถึงแม้จะไม่เคยรู้จักคนป่วยมาก่อนก็ดี แต่การที่คนป่วยเจาะจงอยากพบข้าพเจ้านี้ ก็ด้วยความศรัทธาในการเขียนชุดกฎแห่งกรรม มีความเลื่อมใสในตัวข้าพเจ้า แม้จะไม่ได้ถามถึงอาการก็รู้สึกว่าคงป่วยหนัก คนป่วยมักจะหาที่พึ่งทางใจ คงกระวนกระวายใจอยากพบ ข้าพเจ้าควรจะรีบไปให้กำลังใจคนไข้ คงจะเป็นกุศล เมื่อตกลงใจว่าจะไปแล้ว ข้าพเจ้าก็รีบยกหูโทรศัพท์ต่อไป หาคุณเทียนรักวณิชพงศ์ เป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ที่สุด บอกความประสงค์จะชวนไปเยี่ยมคนป่วยซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช เรายังไม่เคยรู้จักแม้แต่ชื่อ เพื่อไปให้กำลังใจแก่คนไข้ ซึ่งคิดว่าเวลานี้มีอาการหนักเราควรรีบไปด้วยกัน เมื่อคุณเทียนได้รับคำบอกเล่าจากข้าพเจ้าก็จะไปเป็นเพื่อนด้วยแล้วคุณเทียนก็รีบออกจากที่ทำงานมาหาข้าพเจ้าโดยด่วน วันนั้นเราออกเดินทางก่อน 11 โมง ได้ขึ้นรถข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านำรถอ้อมไปจอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาล คิดว่าในโรงพยาบาลมีตึกสลับซับซ้อนมากมาย มัวเดินหาคงเสียเวลามาก จึงไปถามแพทย์หญิงพิมพันธ์ ถึงตึกที่คนป่วยอยู่ แพทย์หญิงพิมพันธ์ได้เดินนำไปที่ห้องที่คนป่วยอยู่ตามที่บอกมาทางโทรศัพท์ เมื่อข้าพเจ้ามองดูหมายเลขห้องแน่ใจจึงได้เคาะประตูแล้วเดินไปกับคุณเทียน เราเห็นนายแพทย์ พยาบาลและญาติของคนไข้ทุกคนคงแปลกใจ เพราะข้าพเจ้าและคุณเทียนไม่รู้จักใครในห้องคนป่วยเลย ญาติคนป่วยรู้สึกจะเป็นลูกสาวอีกผู้หนึ่งเข้าใจว่าเป็นแม่ของเด็กสาว ต่างมีสีหน้าด้วยความวิตกทุกข์ร้อนในอาการของคนป่วย เมื่อเราเข้าไปในห้องต่างก็หันมามองด้วยความสงสัย ข้าพเจ้าจำไม่ผิดคิดว่าเด็กสาวมองดูข้าพเจ้าแล้วถามว่า คุณมาเยี่ยมคนไข้หรือคะ ข้าพเจ้าบอกว่ามีผู้โทรศัพท์ไปบอกให้ผมมาเยี่ยมคนไข้ที่ตึกนี้ และห้องนี้ ทันใดนั้นเด็กสาวก็แสดงกิริยาแจ่มใสขึ้นบอกว่า ถ้าเช่นนั้นคุณก็คือคุณทอเลียงพิบูลใช่ไหมคะ เด็กสาวรู้สึกดีใจ รีบเข้าไปข้างเตียงกระซิบบอกคนไข้ว่า คุณพ่อ คุณพ่อคุณทอมาแล้วค่ะ คนไข้ซึ่งขั้นโคม่าแทบไม่รู้สึกตัวกลับรู้สึกได้ พยายามหันมาและยกมือข้างเดียวขึ้นชูขึ้นเหนือหัวแสดงความเคารพ เพราะอีกข้างหนึ่งกำลังให้น้ำเกลือ ข้าพเจ้าจับมือพยายามให้พลังใจ และขอให้ทำจิตให้สงบ เมื่อเห็นคนไข้มีดวงตาแจ่มใส และรู้สึกตัวแล้วข้าพเจ้าจึงพูดว่า ขอบคุณมากที่ระลึกถึงผม อยากพบผมเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นมรดกของมนุษย์ธรรมดาเหมือนกันหมดทั่วไป เกิดมาก็ต้องพบกับการดับด้วยกันทุกคน ผิดกันแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้น แต่เราชาวพุทธมีหลักธรรมปฏิบัติใจให้คลายความวิตกกังวล ด้วยอาศัยกุศลจิตเข้าไปช่วยให้เราหลุดพ้นในโลกมนุษย์ ด้วยการตั้งจิตของเราถึงเวลาที่เราต้องใช้หลักธรรมะ ตัดความห่วงใยวิตกกังวลทุกข์ร้อนต่างๆให้สุดสิ้นไป อย่านำมาคิดมาคำนึงในเวลาอันสำคัญของชีวิตเป็นเวลาที่เราต้องช่วยตัวเองให้มีสติ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเราเอง เอาหลักธรรมะเป็นทางปฏิบัติ ทำจิตใจให้สงบไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น ขอให้ใช้สติปัญญาคิดดูว่า แม้แต่สังขารร่างกายก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว อย่าไปห่วงทรัพย์สินเงินทอง อย่าไปห่วงพ่อแม่ลูกเมียญาติพี่น้อง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อทุกข์ ถึงแม้ว่าเราจะห่วงจะรัก เราจะอะไรมากมายเพียงใด ก็ไม่เกิดประโยชน์มีแต่โทษแก่ตัวเรา ทุกข์ด้วยความอาลัยเศร้าเสียใจ สำหรับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลก ที่มีความรักอาลัยต่อเรา ไม่ช้าความอาลัยคิดถึงก็จะผ่านไป เราจงช่วยตัวเองในเวลาบั้นปลายสำคัญของชีวิตเช่นนี้ โดยตั้งสติให้เกิดสมาธิ ดับความรู้สึก ความคิดฟุ้งซ่านทั้งหลาย ความอาลัยในสิ่งทั้งหลายจะดับจากความรู้สึกให้หมด บั้นปลายของชีวิตก็จะไปสู่สุคติ เพราะจิตของคุณเป็นกุศลอยู่แล้ว ข้าพเจ้าบีบแขนคนป่วย ให้รู้สึกมีสติตลอดเวลาด้วยความเวทนาสงสาร คนป่วยรู้สึกว่ามีหน้าตาอิ่มเอิบขึ้น ทราบว่าคนไข้กำลังจะเข้าขั้นโคม่า เพราะเป็นมะเร็งในตับ มองเห็นที่ท้องบวมขึ้นมามาก คงมีเวลาอยู่ในโลกอีกไม่นานนัก หากคนไข้มีสติตัดความห่วงใย อะไรให้สิ้นสุดลง จิตวิญญาณก็จะเข้าสู่สุคติ เป็นบั้นปลายสำคัญสำหรับชีวิตของทุกคน เมื่อข้าพเจ้าได้พูดให้กำลังใจคนป่วย เห็นเวลาพอสมควรก็ลาออกจากห้อง รู้สึกว่าทั้งบุตรสาวและภรรยาของคนป่วยมีสีหน้าที่แช่มชื่นขึ้น เมื่อข้าพเจ้าออกจากห้องคนป่วย ทั้งภรรยาและบุตรสาวของคนป่วยจะเดินออกมาส่งเราถึงรถ ข้าพเจ้าบอกว่าควรจะอยู่ให้ใกล้ชิดคนป่วย เพียง ส่งหน้าห้องข้าพเจ้าก็ขอขอบคุณแล้ว ทั้งสองจึงลากลับเข้าไปในห้องคนป่วย ข้าพเจ้ากับคุณเทียนได้เดินออกจากโรงพยาบาล ไปหาอาหารฝั่งธนบุรีกินกันเพียงสองคน ซึ่งตามปกติอาหารกลางวันเราจะไปกันหลายคน แต่วันนั้นเป็นวันพิเศษที่ต้องไปเยี่ยมไข้ซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ข้าพเจ้าก็ไม่แน่ใจว่าการที่แนะทางให้ผู้ที่จะจากโลกมนุษย์นี้เป็นครั้งสุดท้ายไป จะได้ผลเพียงไร เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ให้สติแก่คนไข้ก่อนจะจากโลกนี้ หากท่านผู้มีความรู้เห็นว่าการแนะนำเช่นนี้ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าก็ยินดีรับคำแนะนำ เพื่อจะนำมาปรับปรุงให้เป็นกุศลส่วนรวมต่อไป ข้าพเจ้าเคยได้ยินผู้ใหญ่สมัยก่อนบอกทางให้คนที่ใกล้จิตจะดับให้นึกถึงพระอรหันต์ เมื่อคิดดูว่า อันพระอรหันต์ที่ท่านได้ไปอยู่สูงเหนือกรรมใดๆ เหนือทุกข์สุขใดๆที่จะเข้าถึงเพราะท่านได้หลุดพ้นเหนือเกิดแก่เจ็บตายแล้ว เมื่อมาพิจารณาคิดว่า คนโบราณย่อมพูดอะไร คงจะมีเหตุผลซ่อนอยู่ในคำพูด จึงนึกว่าการที่ท่านให้นึกถึงพระอรหันต์นั้นท่านคงให้นึกถึงการปฏิบัติของพระอรหันต์ ท่านดับหมดทั้งความโลภรักโกรธหลง ทำจิตใจให้หมดกิเลส ไม่นึกถึงสิ่งใดทั้งดีชั่ว ท่านดับสนิทจิตสงบ วิญญาณก็ไปสู่ความสุข สูงเกินกว่าทุกข์ทั้งปวง สุดที่จะติดตามไปถึงได้ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกเช่นนี้จึงได้แนะหลักการปฏิบัติ แทนที่จะให้ถึงพระอรหันต์ คิดว่าจะผิดถูกประการใด ก็ขออภัยท่านผู้รู้มาณที่นี้ด้วย